สนามบินตรังแจงเหตุสุนัขตัดทางวิ่ง ทำเครื่องลงจอดไม่ได้ จากกรณีที่เกิดปัญหาเครื่องบินของสายการบินไทยไลออนแอร์ ดอนเมืองตรัง ที่ เอส แอล แปดสองสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ไม่สามารถลงจอดที่สนามบินตรังได้ตามเวลาที่กำหนด ทำให้นักบินต้องตัดสินใจบินไปจอดที่สนามบินกระบี่แทน และกลับมารอบสองก็ยังไม่สามารถลงจอดได้เช่นเคย ต้องบินกลับไปสนามบินกระบี่รอบที่สอง ทำให้ผู้โดยสารเกิดความสงสัย และโพสต์ตั้งข้อสงสัยผ่านทางเฟซบุ๊ก ขณะที่ผู้โดยสารยังเชื่อมั่น เดินทางเต็มทุกเที่ยวบินทั้งขาเข้าและขาออก ในขณะที่ทางด้านนางจุฑารัตน์เพชรลุ นักวิชาการขนส่งชำนาญการท่าอากาศยานตรัง บอกชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้น พร้อมกับระบุว่ามีการชี้แจงผ่านทางเพจของตรังแอร์พอร์ต ถึงสาเหตุดังกล่าวว่าเครื่องบินของสายการบินไทยไลออนแอร์ เส้นทางดอนเมืองตรัง เที่ยวบินที่ เอส แอล แปดสองสี่ ออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที และกำหนดเวลาถึงท่าอากาศยานตรัง เวลา เก้านาฬิกา มีเหตุต้องล่าช้ากว่ากำหนด เนื่องจากติดสภาพอากาศฝนตก ที่ท่าอากาศยานตรัง ซึ่งทางสถานีอุตุนิยมวิทยาตรังเป็นผู้ตรวจสอบสภาพอากาศ เพื่อแจ้งประสานกับท่าอากาศยานตรังและหอบังคับการบินให้รับทราบ และโดยเฉพาะก่อนเครื่องกำลังจะลดระดับเพื่อลงจอด นักบินได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรทางอากาศ ว่าพบสุนัขบนทางวิ่ง และได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบขับไล่ในทันที เพื่อให้ทางวิ่งมีความปลอดภัย ที่เครื่องบินสามารถลงจอดได้ตามปกติ ซึ่งปกติก่อนที่เครื่องบินจะลงจอดหรือบินขึ้น เจ้าหน้าที่จะเข้าตรวจสอบเส้นทางวิ่งตามปกติ เพื่อเคลียร์เส้นทางให้ปลอดภัยก่อนเครื่องจะมาถึงประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่เคลียร์เส้นทางแล้วเสร็จกลับเข้าฐานรอเครื่องลงจอด ระหว่างนั้นเครื่องบินของสายการบินไทยไลออนแอร์กำลังลดระดับเพดานบิน เพื่อจะลงจอด ก็ได้รับแจ้งว่ามีสุนัขวิ่งเข้ามาบนทางวิ่ง ทำให้นาทีนั้นนักบินซึ่งกำลังลดระดับการบิน ได้ตัดสินใจนำเครื่องบิน บินไปยังท่าอากาศยานกระบี่ ซึ่งเป็นสนามบินสำรองตามที่กำหนดไว้ในแผนการบิน เพื่อรอให้สภาพอากาศดีขึ้น และให้เจ้าหน้าที่เคลียร์เส้นทางอีกรอบ ต่อมานักบินได้นำเครื่องบินบินกลับมาอย่างท่าอากาศยานตรัง แต่ก็ยังไม่สามารถทำการบินลงได้ เนื่องจากติดสภาพอากาศ นักบินจึงได้นำเครื่องบินไปยังท่าอากาศยานกระบี่อีกครั้ง จนเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสามนาที นักบินสามารถนำเครื่องบินลงจอดที่ท่าอากาศยานตรังเป็นที่เรียบร้อย สำหรับการตรวจสอบความปลอดภัยทางวิ่งทางขับ ท่าอากาศยานตรังมีมาตรการให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบทางวิ่งทางขับก่อนเครื่องบินทำการบิน ขึ้นและลงในทุกเที่ยวบินประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ตามมาตรการที่สนามบินได้กำหนดไว้ ซึ่งท่าอากาศยานตรังได้ทำการขับไล่และตรวจสอบบริเวณแนวรั้วของท่าอากาศยานปิดช่องทางการเข้าออกของสัตว์ที่จะเป็นอันตรายต่อการบินเรียบร้อยแล้ว และเพิ่มมาตรการเฝ้าระวัง ป้องกันอย่างรัดกุม เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก ซึ่งปกติก็ทำการสำรวจและปิดช่องทางรวมทั้งจุดที่คิดว่าสุนัขจะมุดเข้ามาได้ นอกจากนั้นได้รับการประสานจากกรมท่าอากาศยานตรังว่าทำการปูพื้นสนามบินโดยรอบ จากนั้นจะล้อมรอบสนามบินตามมาตรฐาน เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีก ส่วนการดูแลผู้โดยสารที่มารอขึ้นเครื่องของสายการบินเดียวกัน เพื่อเดินทางไปกทม.ก็ได้อำนวยความสะดวกให้เต็มที่ ทั้งการเลื่อนการเดินทาง การเปลี่ยนเที่ยวบินให้ อย่างไรก็ตามบรรยากาศที่สนามบินตรังในวันนี้ สามสิบ มิถุนายนคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะเที่ยวบินภาคเช้า พบว่ามีของสองสายการบินคือ ของสายการบินไทยไลออนแอร์ เส้นทางดอนเมืองตรัง เที่ยวบินที่ เอส แอล แปดสองสี่ ออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที และกำหนดเวลาถึงท่าอากาศยานตรังเวลา เก้านาฬิกา และเที่ยวบินของสายการบินแอร์เอเชีย เส้นทางดอนเมืองตรัง เที่ยวบิน เอฟ ดี สามสองสี่หนึ่ง ออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที และกำหนดเวลาถึงท่าอากาศยานตรังเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที ในส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนั้นไม่ได้ส่งผลต่อความเชื่อมั่นในการเดินทางแต่อย่างใด ยังคงมีผู้โดยสารเดินทางอย่างหนาแน่น
ข้อที่จริงคือคือเริ่มต้นก่อนนะคะ
ทั้งขาเข้าและขาออกและตลอดทั้งวันนี้
เริ่มต้นเนี่ยตอน ในช่วงเช้าก็มีการตรวจสอบสภาพอากาศกันนะคะ
จะมีเที่ยวบินทั้งหมดสิบเที่ยวบิน
ก็คือมีการแจ้งกันในไลน์กลุ่มของของด้าน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมีสายการบิน มีหอบังคับการบิน มีอุตุนิยมวิทยา แล้วก็สนามบินที่อยู่ในในกลุ่มของไลน์เดียวกัน ซึ่งมีการตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเครื่องที่จะทำการบินมาถึงอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเราได้รับรายงานจากจากทางอุตุนิยมวิทยาอยู่แล้วว่าทัศนวิสัยอยู่ในระดับไหน มีกับฝนเข้ามาทางทิศตะวันออกทิศตะวันตกแบบไหนอย่างไรนะคะ ซึ่งในในห่วงแรกเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยเขาก็มีการแจ้งอยู่แล้วว่าทัศนวิสัยทางทิศตะวันตกอยู่ในระดับต่ำนะคะ ก็ถ้าไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณสาม สามกิโลหรือ สามถึงห้า กิโลแบบนี้นะคะ แต่นั่นคือในข้อมูลที่เขาส่งข้อมูลก่อนเครื่องจะทำการบินมาถึงนะคะ ก็เพราะฉะนั้นข้อมูลแรกเนี่ยทัศนวิสัยของสนามบินนะตอนนั้นเราติดสภาพอากาศจริง เรามีฝน เรามีฝนจริง เราเราสภาพอากาศในการมองเห็นของอากาศยานเนี่ยอยู่ในระดับที่ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ระยะไกลมากนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ในจังหวะที่เครื่องบินไลออนเที่ยวแรกจะทำการบินมาลงเนี่ยเมื่อเครื่องเริ่มลดระดับอะค่ะเขาเรียกว่าเข้า approach มาเนี่ยเพื่อเครื่องลดระดับเนี่ยทางทางหอบังคับการบินได้แจ้งนะคะว่าว่ามีสุนัขบนทางวิ่งตรงนี้ แล้วก็ได้แจ้งให้กับผู้ดูแลสนามบินของเราเนี่ยเข้าตรวจสอบพื้นที่นะคะซึ่งการเข้าตรวจสอบพื้นที่ก็เพื่อความปลอดภัยในการทำการบินลงนะคะของอากาศยาน ซึ่งปกติแล้วตามมาตรฐานของสนามบินเนี่ยเรามีวิธีปฏิบัติอยู่แล้วว่าก่อนทำการบินขึ้นลงของอากาศยานทุกเที่ยวบินเนี่ยทางผู้ดูแลสนามบินจะจะมีการออกตรวจทางวิ่งทางขับนะคะเพื่อเพื่อความปลอดภัยตรงนี้ แต่ว่าในขณะเดียวกันก่อนเครื่องทำการบินลงเนี่ยในรันเวย์ของเราเนี่ยจะต้องเคลียร์ก็คือทางผู้ผู้ดูแลสนามบินก็จะต้องออกพ้นจากเขตทางวิ่งทางขับเราก่อนที่เครื่องจะทำการบินลงอย่างน้อยอยู่ที่ประมาณ สิบ นาที สิบถึงสิบห้า นาทีที่จะต้องออกเคลียร์ออกจากพื้นที่ให้ให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นจังหวะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือผู้ดูแลเราเนี่ยกลับเข้าที่ตั้งแล้ว แล้วก็ ก็ทางหอบังคับการบินแจ้งว่ามีสุนัขเนี่ยเข้าไปในเขตพื้นที่การบินนะคะให้เราให้เราเข้าตรวจสอบและขับไล่ ซึ่ง ในขณะนั้นน่ะเครื่องก็เลย ยกตัวกลับขึ้นไปวนนะคะไปวนเพื่อที่จะให้เราเคลียร์เรื่องพื้นที่ ในเรื่องของความปลอดภัยในรันเวย์ให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นผู้ดูแลเราเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเข้าเท่าที่ข้อมูลที่ทราบก็คือหลังจากนั้นน่ะหลังจากที่เครื่องได้ได้ได้วนแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ได้แจ้งกับหอบังคับการบินว่าขอไปลงที่กระบี่ในล็อตในล็อตที่หนึ่งนะคะพอพอไปลงที่กระบี่เนี่ยอพอจังหวะที่ช่วง สิบโมงกว่าๆเนี่ยนะคะเขาก็มีการยกตัวมาอีกครั้งหนึ่งจากกระบี่เพื่อที่จะทำการบินลงอีกครั้ง ซึ่งตรงนี้ก็ยังคงติดสภาพอากาศอยู่นะคะนักบินก็ไม่ไม่สามารถที่จะทำการบินลงได้ ก็แจ้งว่าขอ divert ไปที่กระบี่เป็นครั้งที่สองนะคะแล้วก็รอสภาพอากาศที่นั่น ส่วนในเรื่องของพื้นที่ของสนามบินนะคะที่ว่ามีเรื่อง ทางเจ้าหน้าที่สายการบินดูแลผู้โดยสารยังไงที่มีผู้โดยสารอีกชุดหนึ่งที่จะต้องรอขึ้นเครื่องบินลำนี้ไปกรุงเทพเขาก็มีการดูแลผู้โดยสารนะคะในเบื้องต้นก็คือสำหรับคนที่เขาต้องการที่จะเลื่อน flight เลื่อนตั๋วหรือว่า open ตั๋วหรือไม่เดินทางแล้วเนี่ยเขาก็สามารถติดต่อกับสายการบินแล้วก็สายการบินก็ดูแลในส่วนนี้ แล้วก็เรื่องอาหารเครื่องดื่มตรงนี้ทางสายการบินเขาก็ ต้องปฏิบัติตามกฎการดูแลผู้โดยสารของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยในการดูแลนะคะส่วนในเรื่องของการดูแลของผู้โดยสารบนอากาศยานที่ไปถึงกรุงเทพแล้วไปถึงไปถึงที่กระบี่แล้วเนี่ยค่ะว่าเขาจะ contact แบบไหนยังไงตรงนี้สนามบินไม่ทราบข้อมูลว่าสายการบินเขาได้ contact กับผู้โดยสารแบบไหนอย่างไรบ้างนะคะเพราะสนามบินก็รู้ข้อมูลเฉพาะของ ทางภาคพื้นที่นี่ที่ได้ให้ข้อมูลกับเราไว้ค่ะประมาณปกติแล้วอะค่ะเราก็มีการเพิ่มเพิ่มมาตรการในการกำกับดูแลเพิ่มเติมในแล้วอย่างเช่นแนวรั้วของสนามบินนะคะเราก็มีการที่เข้าไปสอดส่องและก็กำกับดูแลปิดช่องทางที่ทางสุนัขเขาจะ เข้าไปได้หรือว่าอันตรายที่จะเกิดจากสัตว์อื่นๆนะคะที่จะสามารถที่จะเล็ดลอดเข้าไปได้เนี่ย ทางสนามบินได้ดำเนินการอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการปิดช่องทางอย่างเช่นหากมีรั้วตรงไหนที่ชำรุดเราก็เร่งดำเนินการซ่อมนะคะหรือมีพื้นที่ตรงไหนที่ทางสุนัขเนี่ยเขาขุดมุดลอดรั้วเข้าไปเนี่ยเราก็จะมีการเอาเหล็กเอาอะไรเนี่ยค่ะลงไปกั้นโน่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าด้วยด้วยสภาพของพื้นพื้นที่อะค่ะอาจจะเป็นวงกว้างเป็นระยะทางที่ค่อนข้างจะจะโดยรอบของพื้นพื้นที่พื้นที่รันเวย์ของทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะมันเป็นพื้นที่กว้างที่ที่ต้องตามไปตรวจสอบแต่แล้วก็มีมาตรการที่เข้าไปในเชิงรุกอยู่แล้วในเรื่องของการไปกำกับแต่เพียงแค่ว่าบางจุดบางแหล่งเนี่ย มุมที่จะเข้าทิศที่จะเข้าหลายๆส่วนก็เหมือนกับที่ที่ท่านบอกว่าเป็นเป็นพื้นที่ของของชุมชนแล้วก็ บางกรณีค่ะสุนัขเหล่านี้ไม่ได้เป็นสุนัขที่มีเจ้าของเป็นสุนัขจรหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะแต่เราก็พยายามกำกับดูแลให้เต็มที่อะค่ะก็ในเรื่องของการตรวจและก็การเฝ้าระวังค่ะ
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องสุนัขใช่ไหมคะ
เอ่อถามว่ามีบ้างไหมมีบ้างค่ะแต่ว่าไม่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 ได้ว่าบ่อยครั้งถึงขั้นที่จะแบบว่าเป็นเป็นประจำหรืออะไรเงี้ยนะคะซึ่งซึ่งเราก็จะดำเนินการอย่างอย่างเร่งด่วนในการเข้าถึงอยู่แล้วเราก็ช่วยกันช่วยเหลือกันทั้งหมดอะค่ะทั้งทางหอบังคับการบินก็ช่วยสอดส่องนะคะทางผู้ดูแลสนามบินหรือหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่พบเห็นอะไรแบบนี้ค่ะว่าเอ้ยมีมีสุนัขเดินอยู่เลียบรั้วอยู่ประมาณนี้นะนู่นนี่นั่นอะไรเราก็จะพยายามที่จะเข้าไป ถึงให้ถึงให้เร็วที่สุดแล้วก็ขับทำการขับไล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าการป้องกันตรงนี้มันน่าจะ น่าจะดี
ล่า ค่ะล่าสุดอะค่ะได้ได้รับการได้รับทราบข้อมูลจากจากทางกรมท่าอากาศยานนะคะว่าว่ามีการที่จะปรับรูปแบบของของแนวรั้วของสนามบินนะคะก็คือ จากรั้วปกติที่ที่ฐานล่างสุดจะเป็นดินดินพื้นดินธรรมดาค่ะปัจจุบันเท่าที่ทราบก็คือจะมีการปูปูพื้นปูพื้นข้างล่างสุดแล้วก็ตัวรั้วก็จะลงไปชิดพื้นพื้นผิวล่างสุดเลยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ ปกติโดยของเราอ่ะเป็นรั้วแล้วก็เป็นพื้นดินเราก็มีการเพิ่มเติมด้วยมาตรการเอาเอา ตัวลวดอะค่ะลวดหนามที่เป็นหีบหีบเพลงอะค่ะเข้าไปตั้งวางรอบรั้วสนามบินเลยแล้วแต่ว่าสุนัขก็ยังคงเข้าไปในบางจุดได้อยู่นะคะแต่ว่าตรงนี้ก็จะมีการปรับในเรื่องของการให้รั้วชิดกับพื้นพื้นที่เป็นคอนกรีตที่เราจะมีการปูอะค่ะให้ให้มากที่สุดแบบนี้ค่ะมันก็จะสามารถป้องกันไปได้อะค่ะในหลายๆอย่าง
ตรังสตอรี่ รายงาน